ได้ฝันใช่ไหม
ก็ฝันก็เห็นผู้ชายเอาตังค์มาให้140แค่นั้นเลยครับ
เอาคุยไปเลย
ตะกี้ที่ชุดไทยตัวร่วมหน่อย
เห็นนับเมื่อวาน8
1 2 3 4 5 6 7จริง
พอดินมันแตก ได้น้องปุกกี้ตะแกรงอ่ะ ขยี้
เงินไม่บริจาค
ที่จริงอ่ะหาย
ทำไมแสดงว่าอดีตชาติปางก่อน
เจ้าเป็นญาติเขา ตอนแรกคิดว่าเป็นอะไรไม่รู้เนาะคิดว่าเป็น
ไปก็ผมจะบอกอยู่ประมาณนี้นะ
ประมาณ5 เซน10 เซนเนี่ย
นี่ตูดเลยนี่คือตูดหายเลยนี่อยู่ประมาณนี้ครับ นี่ตัวปานกลางนี่ตัวปานกลางนี่ตัวเล็ก
ผมมี3ไหเลย
4ไห
4ไหตัวใหญ่
ครับไหก็ตัวใหญ่ตัวใหญ่
เจอ
7 กับ 3
7 กับ 3
ครับ
ตรงไหน7
ซื้อเหล้าก็40
ชี้หน่อยชี้หน่อย
เลข 7
เลข 7
ครับนี่เลข 3
เลข 3ตรงนั้น
เราเห็น37ชัดแห้งว่าสั่น
37
3
73
เห็นคือกันกับเจ้าจริง
ฝันว่ายังไงครับก่อนที่จะเจอ
ฝันเมื่อคืนก็ให้เงิน140 บาทครับ
ให้เงิน140 บาท
ครับเอาไปซื้อเหล้าแบ่งกันกิน6 คน
ครับ
ก็พอดีผมก็มานี่ก็6 คน ก็บังเอิญผมก็ลงมาผมขุดไปก็เจอเลยก็ไม่ได้ว่ามาขุดหานะ ก็คนก็ไม่รู้จักคนนี้หรอกผมไม่รู้จักคนนะเขามาให้
เขารูปร่างหน้าตายังไงเป็น
ก็คนดำผมสูง ครับ คนดำผมผอมสูงเลย
อายุประมาณมันเท่าไหร่
ก็อายุประมาณสัก40อะ ครับ
แต่งตัวยังไงครับ
แต่งตัวธรรมดาเรานี่แหละครับใส่เสื้อแขนสั้นดอกลาย มันก็ ผมก็ไม่รู้นะผมก็บอกว่าสงสัยเขาแหละว่างี้ แต่ผมขุดไปผมคิดไปก็สงสัยเขาแหละแต่ผมก็ไม่คิดว่าเขาจะบอกให้มาขุดอย่างนี้
ปักเลยปักเลยตรงติด
มาตึกให้ทำไงอ่ะ เจตนาก็ดีเมื่อนี้ลูกหลานเนาะลูกหลานมาขอขมาลาโทษนะครับแต่ว่าอยากให้โชคกลับไปบ่เห็นตัวเลขให้ไปตั้งใจเด้อเอา มาจับนะผม
จับต่อกัน
จับเอาจับ จับต่อกันเด้อ หายใจก่อน มีนาบุญญากเมนะอุปชายาคุณุตระอาจาริโยปการาจมาตาปิยาจายตกาปิยมะมังสุริโยจันติบาราชาคุณวันทานาราปิจาพระมมราชาอินทาจละพันตุมา สาธุ เอาอธิษฐานเอาเด้อบัดนี้ เพิ่น ไปสวรรค์เนาะให้ไปสวรรค์ให้ไป สู่สุคติ เป็นเทวดา ครับเนาะ
สาธุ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 
ไปสวรรค์แล้ว